เอ้ยหมึกช็อตครับไซส์หมึกช็อตครับ
เป็นสัญญาณสัญญาณดู
นี่ มาแล้วครับหมึกมาแล้วหมึกมาแล้ว ไม่ยอมไม่ยอม โดนแล้วครับโดนแล้วครับอันนี้มีไซส์
โอ
อ๋อโอ้เคโอเคครับจ้าจ้า โอ้ แสดงว่ากระตอยกำลังเข้าเลย โดนแล้วครับ ไซส์สวยๆครับนี่ อุ้ย ตามตามตาม
เดี๋ยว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 ตัว
ตัวครับ
อีกหน่อยอีกหน่อย
อุ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ นี่ครับหมึกเสมสารมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ประมาณตอน
<laughs> วันนี้เราก็อยู่ที่เสมสารแล้วครับตอนนี้ผมอยู่หน้าหาดอ่า หน้าหาดข้างๆตลาดนัดเสมสารนะครับนัดกันไว้ที่บ่ายสองครึ่ง ก็เดี๋ยว ผมรอเวลาเพราะว่าตอนนี้ก็ผมมาก่อนนะครับผมมาตอนประมาณบ่ายโมงห้าสิบ ก็มานั่งรอไต่ก่อน ก็กะว่าจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรแล้วก็ผูกสายหน้านะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมวันนี้นะครับก็นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับผม ก็จะเป็นชุดโยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตะกั่วสายนะครับ อันนี้ผมเอาไว้แบบเผื่อแบบ กระแสน้ำมันแรงนะครับกลัวจม ไม่ทันผมก็จะต่อตัวเนี้ยพันใส่หัวไว้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่ครับผม แบบนี้เลย นะครับ ก็จะช่วยในเรื่อง กระแสน้ำแรงจะได้จมไวบางที น้ำแรงมากก็โยไม่จมนะครับโยไม่จม ก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับผม ผมเห็นนะนะบางท่านก็อ่า ซื้อตะกั่วที่เป็นแบบนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้แหละครับ ที่เป็นลูกๆแบบนี้นะครับ ใส่ ใส่ไว้ตรงหัวโยเลยตรงกิ๊บเลยครับใส่คู่กันเลย นะครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งอันนี้ผมก็เตรียมไว้ เผื่อถ้าเกิดใส่ตะกั่วแล้วมันไม่ work ผมก็จะเอาตัวนี้ถ่วงไปด้วยอีกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์นี่ครับ หนึ่งจุดแปด กรัมนี่ครับผม หนึ่งจุดแปด กรัมนี่ผมซื้อมา ในราคา สี่สิบห้า บาทนะครับจะก็จะได้ประมาณห้าตัวครับผม โอ้ก็ประมาณนี้ครับเอาไต่มาประมาณบ่ายสองครึ่ง นัดกันไว้แล้ว ก็เดี๋ยว นั่งรอตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับก็หาอาจจะหาอะไรทำแก้เบื่อไปก่อน ตอนนี้แบตโทรศัพท์ผมก็จะหมดเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ก่อนอาจจะไม่ได้เล่นเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว โทรตามให้แฟนมารับไม่ได้ โอเคครับนี่ก็เป็นถุงมือน้ำแล้วก็ผมเตรียมยาแก้เมาเรือไว้ด้วยครับเพราะว่า เมื่อวานผมลองนั่งเรือประมาณสักชั่วโมงครึ่งเนี่ย เมาเรือครับเมาแบบ ปวดหัวเลย แบบไม่ไหวครับ ก็เมาจนแบบ พอผมกลับมาจากโรงแรมเนี่ยผมยังรู้สึกตัวเองแบบโคงเคงโคงเคงอยู่ครับทั้งที่ยืนอยู่บนปูนเนี่ย ผมเลยตัดสินใจซื้อยากินดีกว่าครับกันไว้ เพราะว่า อยู่กับไต่ประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะเมาแล้วปวดหัวมากครับ ก็เลยว่าจะกินดักไว้
อ้วนเว้ยหนูมันกระดอง้
โอ ย แต่ทำไงเฮีย
เด็กกู้ครับ โหนึกว่ามันกระดองเห็นมันนึกมา กำลังนึกถึงกระดองอยู่
ผมเก็บก่อนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนกันทั้งนั้นอ่ะ
อะเมื่อกี้อ่ะ
มันไม่ใช่แต่มันเมื่อกี้มันตึกตึกผม
แต่ดูกระดูก
ตึกตึกผมแล้วผมวัดแล้วมันตึงแล้วก็ตึกไปเลย
น่าจะอันนี้หรือเปล่าสะดุดปลายอ้วนเมื่อกี้
อือหือ
เฮ้ย เห็นมานึกว่าเฮ้ยมีน้ำหนักมาด้วย
โอ้ยหลอกกันได้
ช่างว่าเอ้ยช่างว่ามาแล้วมันย้ำต่ออะไรเงี้ย
เออ
มันกระดอง
มันใช่ไง
แต่ก็ช่างมันมามันรู้มาไงผมว่า ปึ๊บย้ำเอาไม่ใช่
นะครับ วางไปแนวไหนครับพาดทางไหนมั้ง
นู่นไปนู่น
วางไปนู่นจากไหนไปไหนครับ
น่าจะนู่นนะครับตั้งแต่เรือแถวนู้นเลย
ครับ โดนแล้วครับ <laughs> เอ้ยหมึกช็อตครับไซหมึกช็อตครับโอ้ย มีตัวตามครับมีตัวตามแต่ว่ามีตัวตามครับ โดนแล้วครับไต่โดนแล้วโอ
โอ้โหใจ้
ย ไซส์นี้ครับนี่
เป็นสัญญาณสัญญาณดี
นี่ครับ มือของไต่ <laughs> โอเคครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับไต่บอก ตัวที่สองละแต้มสองละ มาแล้วครับหมึกมาแล้วหมึกมาแล้ว
ตัวมันใหญ่นี่ลิโพได้ครับ
ตัวที่สามครับแต้มที่สามครับ
เริ่มเริ่มเริ่มมีไซส์ขึ้น
ฝีมือไต่อีกแล้วเริ่มมีไซส์แล้วครับผมนี่
เริ่มมีไซส์ขึ้น ลิโพตัวนี้ก็ประมาณส้องร้อยบาท
โอ ใช่ครับ
วันนั้นปลาเห็นปลากลางหนึ่งปลากลาง
โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กครับ อันนี้ปลานะปลาอะไรครับไต
เนี่ยกุดมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
กุด
นี่ครับ ไตลองเปลี่ยนไปตีปลาครับโดนเต็มเต็มครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
กุดสลาด กุดสลาดครับ
กุศลานะครับ
ปลาแพ
นี่ไซส์ไซส์นี้เล็กหรือใหญ่ละ
เล็กอยู่ครับ
ไซส์เล็กอยู่ใช่ไหม
แต่ก็กินได้ครับซาซิมิได้นะ
โอ้ย ถือว่ามีตัวครับถือว่ามีตัวอุ้ยซาซิมิ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับอันนี้มีไซส์ครับน่าจะใหญ่กว่าเดิมด้วย
ดึงปูดเลย
อุ้ย
เก๋าโอ้โห
โดนครับ ไอ้อะไรครับเก๋า
เก๋าครับ
ไอ้เก๋าครับอันนี้เก๋าอะไรครับเก๋าแก่
เก๋ารังผึ้ง
เก๋ารังผึ้งนะครับนี่เก๋ารังผึ้ง นี่ครับไซส์นี้ครับ แต่บอกตกหมึกไม่หมานครับ เลยล่อปลาซะเลยครับโอ้ยนี่ครับโอเค ไซส์สวยๆครับ มันไม่จับปะไต
เฮ้ยปลาตอดแล้วเราเปิดไว้ <laughs> ให้ปลาโฉบ โอ้โหหลุด
โดนแล้วมาแล้วครับ
ป๊อตไอ้สายบัว
โอ้ยเกาสายบัวครับ
ครับ
ใน ไซส์สวยไหมครับ
ได้
นี่นี่ครับเกาสายบัว จะครบหมดแล้วเนี่ยเหลือเหลือเก่าแท้ใช่ไหม
ใช่เลยเก่าแท้ เดี๋ยวกับป๊อตเก่าแท้
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไม่รู้ชื่อครับอะไรไม่รู้ครับ
โดนแล้วแต่ไม่รู้โดนอะไรครับ อ่านี่ครับปะการัง
โอ้เสียอีกแล้ว
เอ
เนี่ย
อ
สาวมาเลยนะ
<laughs> สู้มือด้วยนะ
ลำแดงโดนแล้วมั้งวิ่งอยู่ วิ่งอยู่จอด
สงสัยโดนนะปลาใช่ไหม
ปลา มันดีอะผมยังชอบเลย ช่วงเวลาเย็นๆชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเหลือเฟือเนี่ย ได้ลุ้นเนี่ย นี
อ๋อโอเค่โอเคครับจ้าจ้าโอ้ยได้สายได้ตัวหนึ่งโอเคโอเคหนูหาซื้อเลยเอาซื้อเลยครับ ได้หมึกพอดี ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้ได้สี่ตัวเองตัวน้อยๆ พอได้กินพอได้กิน จ้าสวัสดีครับ โอ้แสดงว่ากระตอยกำลังเข้าเลย โดนแล้วครับ hand line โดนแล้วครับ
ตัวสวยด้วย
ไซสวยด้วยอุ้ยดูดิครับโอ้ ครับผม ไซส์สวยๆครับนี่ รอมาตั้งนานเนี่ย นี่ครับฝีมือไต่ครับ โดนแล้วครับโดนอีกแล้ว
ตัวไม่ใหญ่รุ่น
อุ้ยไซส์ไซส์ครับไซส์สวยครับ
รุ่นนะ
ไซส์สวยไซส์สวย
ไม่ติดอวนอีก
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อครับ โดนแล้วครับไต่โดนอีกแล้ว ห้าตัวติดติด ไซส์เดียวกันเลย
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยยังหมาเลยครับ ยังหมาเลยครับ โอ้ย ยอด
รูด
อุ้ย ตามตามตาม
ทำได้ไหม
ตามครับตามไหมตามไหม
ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวลงมาแล้วนะ
หลุดโอ้ย เนี่ย สองตัวแล้วไอ้ที่หลุดเนี่ย หลุดหลุดเนี่ยสองตัวแล้วผมอะ วัดไม่แรงหรือยังไงวะ กินแม่งใกล้ๆด้วยนะ
ไม่ถึงกับคอตัว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
เดี๋ยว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 ตัว
ถูกครับ
อีกหน่อยอีกหน่อย
น่าจะมีไซส์หน่อยๆมาแล้ว <laughs> โอเค
เข้าไป สี่สิบอ่ะ
สี่สิบ
เอาจากไม้ก็ได้
จัดไป
ก็อยากอยากแบบขี่แล้วก็พอมันมันปุ๊บแล้วเอาเอา เค อาร์ ไปขึ้น เค อาร์ ใหญ่รุ่นๆน่ะ
รุ่นๆโดนแล้วครับมีไซส์ครับ
แต่ตัวไซส์ได้
โอ้นี่มีไซส์มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้มีไซส์ครับผม นี่ครับโอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ นี่ครับ
พี่ทำให้ผม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับอีกไม้หนึ่งไม้สุดท้ายก่อนกลับครับผม
พี่ทำให้ผมเสียแล้วพี่ก็ไปว่าพี่ไม่มาขี่อีกเลยว่า
ไม้สุดท้ายก่อนกลับครับโอ
อุ้ยตัวสว้ย
ยไซส์ไต่เลยสวยๆนี่ครับ นี่ ไต่
ครับ
หน้าตาหมึกเแสมสารมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เออว่าตอนเย็นครับ
ประมาณตอนเย็นนะ ตอนช่วงเย็นผมมากินน้ำดำจริงๆ
ใช่ โอเคกลับกันครับ นี่ครับเรียบร้อย เราเข้าฝั่ง
ครับผมบ๊ายบายครับ ฝากผลงานนะครับ
ฝากผลงานด้วยครับ
ผลงานยังไม่ค่อยมีอยู่ตรงนี้
<laughs> นี่ครับผลงานไต่ครับผมนี่ นะฮะ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ทางเฟซบุ๊คครับไต่อุ๊กเสมสารฟิชชิ่ง
ทาง เฟซบุ๊ก ไต่อุ๊กนะครับ
ใช่ครับไต่อุ๊กเสมสารฟิชชิ่งครับ
เสมสารฟิชชิ่งนะครับผมนะฝากติดตามแล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ เฟซบุ๊ก นะครับผม
ติดต่อไม่ได้ก็แสดงว่าติดต่อไม่ได้ครับ
<laughs>
ยังไงได้กี่ตัว
แต่ว่าติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสองตัว อ๋อแจ๋วแล้ว
แต่บอกติดต่อได้ทางเอ่อทาง เฟซบุ๊ก นะครับไต่อุ๊กเสมสารนะครับฟิชชิ่ง
ใช่ครับพิมพ์ก็ไต่อุ๊กก็เจอ
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่ห้ามยืมตังค์ไว้อย่างเดียว